กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Bangkok Green นะครับ อย่างที่บอกกันไปว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของกีฬานะครับที่น่าสนใจและแน่นอนครับว่ากีฬาชนิดนี้น่าจะถูกใจวัยรุ่นด้วยนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ และในช่วงนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับการออกกำลังกายที่เรียกว่าโยคะครับ โยคะเกิดขึ้นที่อินเดียเมื่อประมาณ สี่ถึงห้าพัน ปีที่ผ่านมาครับ เดิมจะเป็นการฝึกเฉพาะโยคีและชนชั้นวรรณพราหมณ์ เพื่อเอาชนะความเจ็บป่วย ต่อมาโยคะได้พัฒนาผ่านลัทธิฮินดู มายุคพุทธศาสนา ถึงยุคลัทธิเซนในประเทศจีน โดยแท้จริงแล้ว โยคะไม่ได้เป็นศาสตร์ของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่เป็นศาสตร์สากลที่ศาสนาต่างๆ สามารถนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติ เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดแห่งศาสนานั้นๆ โยคะจึงเป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลก โดยเฉพาะหัตถโยคะ ซึ่งจัดว่าเป็นโมเดิร์นโยคะที่พัฒนามาจากการรวมแบบโยคะดั้งเดิม กับวิธีปฏิบัติของพระพุทธศาสนาครับ โยคะหมายถึงการสร้างความสมดุลของร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงจิตวิญญาณ โดยรวมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และหัตถโยคะเป็นหนึ่งในสาขาโยคะทั้งหมด ซึ่งหัตถโยคะจะใช้ศิลปะการบริหารร่างกาย ภายใต้การควบคุมของจิตใจ เกิดความสมดุลของพลังด้านบวกและด้านลบ โยคะจึงช่วยบรรเทาและบำบัดโรคได้ หัตถโยคะจึงเป็นที่นิยมแพร่หลายทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่ผู้คนเห็นความสำคัญของสุขภาพกายและสุขภาพจิตครับ การฝึกโยคะที่ถูกต้องจะมีองค์ประกอบด้วย อย่างแรก Keep Fit บริหารร่างกายให้ถูกต้องเพื่อคงไว้ซึ่งสุขภาพที่ดี อย่างที่สอง Balance การรักษาความสมดุลของร่างกายและจิตใจโดยวางตัวและอารมณ์เป็นกลางไว้ อย่างที่สาม Harmony ความลงตัวระหว่างการฝึกกายและจิตครับ สี่ Purify Body Mind and Soul มีการชำระตนเองให้บริสุทธิ์ทั้งกาย จิตใจและจิตวิญญาณ โดยยึดหลักมีศีลธรรมจรรยา สำรวมจิตใจหรือทำสมาธิครับ หลักสำคัญของการฝึกโยคะ การหายใจแบบโยคะให้ถูกต้อง คือ หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก ท้องแฟบ สูดอากาศเข้าให้พอดีกับท่าฝึก เพื่อให้ได้ออกซิเจนมากพอ ปล่อยลมหายใจออกให้สุด เพื่อขับอากาศเสียออกจากร่างกาย และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ หายใจเข้าออกให้สอดคล้องเป็นจังหวะกับท่าฝึกแต่ละท่า หนึ่ง ฝึกท่าแต่ละท่า ช้าๆ เป็นจังหวะที่ลงตัว ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ตามข้อจำกัดธรรมชาติร่างกายของแต่ละบุคคล อย่าฝืนจนเกินไป เช่น ยืดตัวมากเกินไป เกร็งเกินไป บิดมากเกินไป สำหรับผู้ที่ผลการตรวจสอบไม่ผ่าน ควรฝึกเฉพาะท่าหายใจ และท่าอุ่นร่างกายที่แนะนำเท่านั้น หรือรับการฝึกกับครูโยคะที่มีวุฒิบัตรการสอนโยคะเท่านั้น ผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพแต่ละประเภท ให้บันทึกท่าฝึกที่ห้ามทำอย่างเคร่งครัด และท่าฝึกต่างๆ แบ่งเป็นสามช่วง โดยให้เริ่มจากช่วงที่หนึ่งก่อน ฝึกจนคล่องสักระยะหนึ่ง ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แล้วค่อยเพิ่มเป็นช่วงที่สองและสามตามลำดับ สอง การกำหนดจิต ให้เป็นหนึ่งเดียวกับการฝึกโดยไม่วอกแวก จะทำให้จิตใจสงบ เข้าถึงสมาธิได้ดีขึ้น ห้ามแข่งขัน หรือคุยกันระหว่างฝึก ควรอดทน และขยันฝึกเป็นประจำ ควรฝึกอย่างน้อยอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง สาม หยุดพักและผ่อนคลาย หลังแต่ละท่าฝึก ให้หายใจเข้าออก ช้าๆ ลึกๆ หกถึงแปด รอบ เพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และทำให้การเต้นของหัวใจปรับเข้าสู่สภาวะปกติ ก่อนที่จะฝึกท่าต่อไปครับ ประโยชน์ของโยคะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ปรับระดับความดันเลือดให้เป็นปกติ บำบัดโรคที่เกี่ยวกับเลือดไม่ดี โรคภูมิแพ้ ลมบ้าหมู ผิวพรรณที่ไม่ผ่องใส สมองไม่ปลอดโปร่ง มึนศีรษะง่าย สอง ด้านกายภาพบำบัด กล้ามเนื้อ ข้อต่อ และเอ็น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทำให้การเดินคล่องขึ้น การทรงตัวดีขึ้น กระดูกสันหลังถูกปรับให้เข้าสภาพปกติ ป้องกันอาการปวดหลัง ปวดต้นคอ หรือปวดศีรษะ และปรับรูปร่างให้สมดุล กระดูกไม่งอ ไหล่ไม่เอียง ท่าบริหารโยคะบางท่าถูกดัดแปลงใช้กับคนชรา และคนพิการเพื่อสามารถฝึกบนเตียงหรือบนรถเข็นได้ สาม กระตุ้นสมองให้มีความจำดีขึ้น การผ่อนคลายลึกๆหลังการฝึกทำให้เกิดคลื่นอัลฟา มีผลต่อการผ่อนคลายต่อสมองครับ และคลายความตึงเครียด แก้โรคนอนไม่หลับด้วย สี่ นวดอวัยวะภายในให้แข็งแรงขึ้น เช่น หัวใจ มดลูก กระเพาะอาหาร ตับ ไต เป็นต้น ทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น เลือดไปที่ไต ล้างไตให้สะอาดขึ้น ระบบการหายใจจะโล่งขึ้น ทำให้การเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายเพิ่มขึ้น และได้พลังงานเสริมความแข็งแรง ห้า ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ ร่างกายมีสัดส่วนที่ดีขึ้น สวยงามขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี หก ด้านจิตบำบัด จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น ลดความวิตกกังวลและอาการตื่นกลัว นักกีฬา นักเต้นรำ นักแสดง อาจใช้โยคะเพื่อกำจัดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และเพิ่มสมาธิก่อนการแข่งขัน ก่อนการแสดง นายแพทย์ดีนออนิชผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจจากแคลิฟอร์เนียได้ผสมผสานโยคะแบบใหม่ในการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจด้วยครับ ในโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งและศูนย์วิจัยในแคลิฟอร์เนียได้มีการสอนโยคะให้ผู้ป่วยในระยะสุดท้ายเพื่อให้รู้สึกสงบอีกด้วย เจ็ด เพศสัมพันธ์บกพร่องสามารถบรรเทาหรือแก้ไขได้ด้วยท่าโยคะหลายๆท่าครับ ครับและนี่คือเรื่องราวของสวนเสรีไทยนะครับเป็นอีกพื้นที่สีเขียวนะครับที่น่าสนใจและอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้พาคนที่คุณรักนะครับมาพื้นที่แห่งนี้กันมากๆเลยนะครับวันหยุดนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนนะครับอย่าลืมพาคนที่คุณรักนะครับมาทำกิจกรรมที่พื้นที่สีเขียวแห่งนี้ก็แล้วกันนะครับดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักนะครับดูแลสังคมและอย่าลืมดูแลโลกใบนี้ด้วยนะครับกลับมาติดตามรายการ Bangkok Green ได้ใหม่นะครับในทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ